สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับชมฟุตบอล ICC2019 ครับ International Champion Cup นะครับ แมนฯ ยูไนเต็ดครับพบกับ AC Milan ครับมาดูรายชื่อกันก่อนครับเริ่มฝั่ง Manchester united ครับผู้รักษาประตูเป็นดาวิดเดเคอาครับแผงหลังก็จะมี วิกตอร์ลินเดเลิฟฟิลโจนส์ลุคชอ อารอนฟันบิซาก้าแดนกลางใช้เนมยามาติสควนมาตาพอป็อกบาตัวรุกก็จะเป็นแดเนียลเจมส์อันโทนีมาเซียลและมาคัสแรดฟอร์ดนะครับส่วนเอซีมิลานครับผู้รักษาประตูเป็นดอนนารุมม่าครับ แผงหลังก็จะมีซาปาต้าลูซาจิโก โดริเกสอาบาเต้แดนกลางใช้ลูคัสพาเคตาบิกเลีย ปากาโยโกตัวรุกก็จะเป็น คาฮาโนกรูซูโซและ ฟูโตรเน่นะครับ ถือว่าผลงานของ แมนฯ ยูไนเต็ดใน pre-season เกมอุ่นเครื่องถือว่ายอดเยี่ยมครับ ชนะทุกนัดเลย ส่วนมิลานครับ เล่น ICC 2 นัดนะครับแพ้ทั้ง 2 นัดครับด้วยสกอร์ 1-0 ทั้ง 2 นัดทั้ง บาเยิร์นมิวนิกและเบนฟิก้านะครับ ดวลครับเกมนี้เกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายของแมนฯ ยูไนเต็ดครับแรดฟอร์ดจับไม่อยู่นะครับ ก็เป็นลูกตั้งเตะจากประตูของเอซีมิลานครับ ดอนนารุมม่าครับ เปิดยาวขึ้นมา โฟโตเน่ไปที่ซูโซ่ อย่างได้อยู่ครับซูโซ่มีลูกชอมาแล้วก็เคลียร์ครับให้แดเนียลเจมส์ เปิดไป โอ้โหแรงครับ โอ้สองครั้งแล้วครับให้แรดฟอร์ดแล้วแรดฟอร์ดเล่นไม่ได้ อาบาเต้ โซโซ ทางขวาครับโซโซเปิดติลินเดเลิฟมาที่บิกเลียตวัดเข้าไปที่บากาโยโกแล้วเปิดมาแล้วคูโตเน่โอ้บอลมาที่ฮานาโนกรูโอ้โหโอ้ยิงด้วยซ้ายมา ติดเซฟ ได้ดาวิดเดเคอานครับยังไม่ได้ครับมิลานแล้วแมนฯ ยูไนเต็ดจะสวนนะครับ แรดฟอร์ดคืนที่อารอนฟันบิซาก้า เปิดไปลูกนี้ บอล ลึกครับไม่ทันครับคนมาต้า ทำให้มิลานได้ทุ่ม ฟาชิโอทุ่มมาอาบาเต้โอ้โหอาบาเต้ก็มง ไม่รู้จะมงต่อให้เพื่อนหรืออย่างไรครับ เป็น แมนฯ ยูไนเต็ดได้ทุ่มครับลูกชอทุ่มมาป็อกบา เบียดโอ้โหแล้วป็อกบาฟาวครับ เดินเร็วครับซูโซ่ลูคัสพาเคต้า อาบาเต้ซูโซ่ ซูโซ่คือที่พาเคต้า พุซาชิโอ พาเคต้าไปที่ซาปาต้า จ่ายโดนมาเซียวแต่ อย่างได้อยู่ครับ พาเคต้า พุซาชิโอไปที่อาบาเต้ ซูโซ่คืนครับพุซาชิโอ ซูโซ่ ริมเส้นยังไม่ออก บิกเลียหนีมาต้าได้ให้ที่ซูโซ่ ซูโซ่ ซูโซ่หนีลูกชอได้เอาซูโซ่ให้ที่บิกเลียไหลมาให้อาบาเต้ไหลเข้าใน บากาโยโก้ต้องคืนที่ลูคัสพาเคต้ายังได้อยู่ให้จ่ายติดมาติสครับ แล้วแมนยูเต็ดจะสวนนะครับ แรดฟอร์ดจับยาวไปแล้ว ทำให้มิลานยังได้ลุยต่อบากาโยโก้มาซ้ายที่ทางด้านคานาโนกรูแต่ว่าก็ติดวานบิซาก้า เจมงคืนลินเดเลฟ มาต้า วางยาว ยังไม่แม่นครับ จะเป็นบอลของมิลาน เปิดลูกนี้ จะเอาเป็นบิ๊กเลียได้ครับบิ๊กเลียแล้วไหลให้ที่โคโตเน่โอ้โหได้มองซ้ำโอ้โห 1-0 เลยครับโอ้ จังหวะเดคาเซฟมามันมาเข้าทางคานาโนกรูแล้วครับโอ้โห ครับ เอซีมิลานขึ้นนำครับ ปีศาจแดงดำครับนำปีศาจแดงไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวดู กันอีกครั้งครับเดคอาเองก็พยายามเซฟแล้วครับ จังหวะเซฟแล้วมันมาเข้าทางพอดีครับ คานาโนโกก็ ซ้ำเข้าไป จังหวะการวางบอลยาวครับ นี่ครับ คูโตเน่ ให้มาเนี่ยครับ โอ้โห เดคอาก็เซฟแล้วครับ จ่อแบบนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับ จังหวะซ้ำของฮานาโนโกร เอาแล้วครับ มิลานขึ้นนำครับ ปีที่แล้วก็เจอกันนะครับ ICC 90 นาทีเสมอกัน 1-1 นะครับ ดวลจุดโทษเป็นแมนยูไนเต็ดนะครับชนะเอซีมิลานไปได้ ป็อกบา วางไปเดนิเอลเจมส์มงมาแรดฟอร์ดให้มาเซียล มาต้าจิ้มต่อที่พอป็อกบาบอล มาบอลไปเข้ามือโดนมาลูมา แรดฟอร์ดพยายามจะชาร์จว่า เข้ามือโดนมาลูมาก่อน ลินเดเลฟ หวดยาวไปเลยครับ บอลมาที่ ป็อกบาให้ขวาครับ บาบิซาก้าปัดโอ้โหแรงครับ บอลลึกไปถึงดอนนารุม่าทำให้อัลโนี่มาซิอัลเล่นไม่ได้ โรดริเกส คานาโนกลู โรดริเกส ปากาโยโก ไปบอลอยู่ที่คานาโนโกครับแล้วยกไปที่โรดริเกสหักข้อมาครับโอ้โหบอล จังหวะ ชาร์จมันไม่ได้ครับ ทำบอลลึกไปถึง DKR แล้วแมนยูไนเต็ดสวนมาแมนด้วยแรดฟอร์ด แถว2มาต้าขวนมาต้าติดลูคัสพาเกต้าอ้าวฟาบิสก้าวางไปอีกทีหนึ่งเล่นไม่ได้มาติส ครับด้านซ้ายเติมลูกชอ ไหลเลือดโอ้โหหรือครับโอ้โหจังหวะการจ่ายจังหวะสุดท้ายครับ ยัง จ่ายเกินไปอยู่ครับ แต่ยังเก็บได้อยู่ครับแมนยูไนเต็ด แรดฟอร์ด บาเซียอาเพื่อเสียงเป่าแล้วครับเป็นฟรีคิกของ Manchester united แล้วโอ้โดนเหลืองด้วยครับ ทางด้านโรดริเกส ดูกันอีกครั้งครับจังหวะที่มาเซียลโดนโอ้โหหนีบครับแม่เป็นหนีบทำให้เล่นไม่ได้โอ้โห ฟาวครับ เป็นฟรีคิกนะครับระยะหวังผลซะด้วยเท้าซ้ายของขวนมาตาแล้วปั่นลูกนี้มาแล้วเข้ามือโดมารุมาทิศทางได้ครับแต่ว่า น้ำหนักมันเบาไปหน่อย โซโซ มาติสแย่งได้มาติส ให้มาที่ลินเดเลฟ แล้วก็จบครึ่งแรกครับ ICC2019 ครับ Manchester united กับ AC Milan ครับเป็น AC Milan ครับที่นำอยู่1-0นะครับ มาชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับ ICC2019 ครับคู่ระหว่าง Manchester united กับ AC Milan ครับ ปิกเลีย ให้มาแล้วอุซัดเหมือนจะฉลับ และเป็นลูกเตะมุมของ AC Milan นะครับจากฝั่งขวาครับ จะว่าให้นี่ครับ นาโนโกร น่าจะว่าสุดท้ายยิง ฉลับนะครับ ลูกเตะมุมครับของมิลาน โรดริเกสจะเป็นคนเปิด โรดริเกสเปิดโค้งเสาสองไปโยโก้มองไม่ถึง ยังมีครับโลคัสพาเคต้า ปล่อยออกครับ ทุ่มมา บากาโยโก้ เปิดมาติดฟานบิซาก้า ฟานบิซาก้าวางยาวแล้วครับ กลางมาติดคืนมาต้า วางแล้วครับโอ้โหมันก็ยังไม่แม่นครับ แล้วอ้าวโคโตเน่โอ้ได้ก่อนฟิวโจนดักแล้วอ้าวเป็นมิลานได้อยู่ครับอาบาเต้ทางขวาเปิดมาซูโซโคกโอ้โห ซูโซโคกเข้ากรอบนะครับแต่ว่า เดเคอาก็ถือว่า บินรับทันแล้วครับ อย่าง 1-0 ครับมิลานนำอยู่โซโซให้โคโตเน่โซโซออกขวาครับบิกเลีย โซโซฉลับ เดี๋ยวเลิฟเคลียร์ออกมาแดเนียลเจมส์ให้แรดฟอร์ดขวาเติมมาเซียล ขวาเติมอีกครั้งหนึ่งไปที่ป็อกบาแล้วซัดเลยครับโอ้โห ลูกยิงของพอป็อกบาหลุดกรอบออกไปครับโอ้โห ยังตีเสมอไม่ได้ครับแมนยูไนเต็ด ดูครับจังหวะที่แรดฟอร์ดให้ มาเซียล ขวาเติมเป็นป็อกบาได้ซัดเลยครับโอ้แต่ว่า เหมือนซัดปริ้นไปหน่อยครับบอลหลุดกรอบออกไป โอกาสการลุ้นก็ถือว่ามีด้วยกันทั้งคู่ครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นมิลานนำอยู่แรดฟอร์ดให้มาเซียลคืนแรดฟอร์ดออกซ้ายมาต้าให้ แล้วโดนมาเคลียร์ออกไปครับ อย่างต้องการประตูตีเสมอครับแมนยูไนเต็ด ต้องบุกมากขึ้นแล้วครับปีศาจแดง โซโซ่ วางยาวบอลลึกไปแล้วครับบอลมาที่วันวิสก้า อินเดอร์เลฟวางยาวแม่นแค่ไหนครับ เล่นไม่ได้อ้าวบอลทะลักมา มีครับลูกชอให้ ล้นครับ ยังได้อีกอยู่ครับลูกชอเปิดไปอีกทีนึงแล้วบิ๊กเดียเคลียร์ออกข้างเพื่อความปลอดภัยครับ แมนยูไนเต็ดได้ทุ่ม ถอดแดเนียลเจมส์ออกครับแล้วส่งเจสซี่ลินการ์ดครับลงไป ลูกชอทุ่มมาครับป็อกบ้ามาติส เปิดไปซาปาต้ามงดักออกมาได้ มาติส เปิดแล้ว ไม่ถึงมาเซียว แล้วกลายเป็นมิลานจะได้สวนนะครับคานาโนกลู เข้ากลางบิกเลีย จ่ายติดลูกชอแล้วโอ้แมนยูเต็ดจะได้สวนนะครับลินการ์ดให้ <laughs> ก็ไม่แม่นครับ บอลของทางมิลานครับซูโซ่ ฉลับ ลินเดอเลิฟ โอ้แล้วก็เป็นลูกเตะมุมของมิลานด้วย ฟาบิโอ บอรินี่ครับลงไปแทนคูโตเน่ ลูกเตะมุมครับโรดริเกสเปิดเสาสองลินเดอเลิฟมงมา ลินการ์ด มาที่แรดฟอร์ดโอ้แล้วแม่แรดฟอร์ดคนเดียวด้วยครับแรดฟอร์ดเลือกอย่างไรครับแรดฟอร์ดไปซ้ายครับลินการ์ด ดีดไปที่มาคันแรดฟอร์ดโอ้โห super save ครับของทางโดรัมมาโอ้โห จังหวะดรอครับโอ้โหของทางแรดฟอร์ดสองคนไม่เลือกไปเองครับเลือกดรอเพื่อน แต่ก็ให้ดีนะครับไปลินการ์ดเปิดให้แรดฟอร์ดของโอ้โห แต่ว่ามันไม่ห่างตัวโดนารุม่าเท่าไหร่ครับ โอ้ยังตีเสมอไม่ได้อะครับลูกเตะมุมของแมนยูไนเต็ดนะครับ เอาตะบานเวนตูล่าลงไปแทนบากาโยโก้นะครับลูกเตะมุมมาตาเปิดมาติสมงโคแล้วโอ้โหแล้วเคลียร์ออกไปได้ครับโอ้นาชิโอโอ้บอลเกือบจะเข้าประตูตัวเองครับ โอ้โมงสกัดจากริมเส้นพอดีพอดีครับ ยัง ตีเสมอไม่ได้ลินการ์ดให้มาต้าไหลมามาคัดแรดฟอร์ดโอ้โห super save อีกครั้งครับของโดมารุมาแถวสองมาติดจับยาวไปแล้วครับโอ้โห โอ้ยังตีเสมอไม่ได้ครับมากดดันหนักแล้วครับแมนยูไนเต็ด ได้ทุ่มด้วยวานบิสก้าทุ่มมาป็อกบาวานบิสก้าวางยาว <laughs> โดนเคลียร์ แถวสองมาติสให้มาต้า ไปแฝกแล้วโอ้โห แถวสองตรงนั้นไม่มีใครครับเอซีมิลานจะสวนซูโซ่ให้มา <laughs> สวนไม่ได้มาติสตวัดไปก็ไม่ถึงเพื่อนครับติดลูคัสพาเคต้าซูโซ่ แต่ว่ามาติสให้ดินการ์ดวางไปมาเซียว จะจบอย่างไรครับแมนยูไนเต็ด มาต้าไหลทะลุอู้ไม่รับของแรดฟอร์ดตีเสมอละครับ1-1โอ้จนได้โอ้โห หลังจากที่ช่วง 10 นาทีหลังนี่ แมนยูไนเต็ดลุยหนักจริงๆครับแล้วพวกเขาก็สมควรที่จะได้ประตูตีเสมอครับ ถ้า โอ้จังหวะให้ทะลุช่องของเจสซี่ลินการ์ดถือว่าแม่นมากครับโอ้ฉีกแนวรับของมิลานหลุดลุ่ยเลยครับโอ้โหดูครับ แต่ว่าต่อบอ ให้แล้วไม่ล้ำครับโอ้โห แปเข้าไปครับ ทางด้าน เจส มาคาร์แรดฟอร์ดครับคนที่ให้เป็นมาต้านะครับ เอาละครับ10 นาทีสุดท้าย น่าสนใจครับผลจะออกอย่างไรปีศาจแดงหรือปีศาจแดงดำครับ อาบาเต้ติดลูกชออ้าวเบกเดียเคลียร์ได้อามาขวาโซโซ ติดลูกชอโอ้โหล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ว่าอย่างไรครับ แล้ว แม่แมนยูเต็ดสวนไม่ได้อาบาเต้ไปที่ ซูโซก็ล้นครับ สนุกนะครับตอนนี้มาต้าให้มาติสป็อกบา หนีพาเกต้าแต่พาเกต้าก็แย่ได้อ้าวบอลยังไม่ไปไหนครับ บอลย้อนหลังมาต้า โซโซเลือกวางไปที่ฟาบิโอบอลีนี่เอาลงแล้ว ไม่ฟาวด้วยครับ มาจังหวะขวางของอาร์ฟาบิซาก้า ถ้าเสมอกันดวลจุดโทษนะครับ มาติส ให้เจสซี่ลินการ์ด จิ้มมาที่ควรมาต้าเปิด <laughs> โดนมงมา แถว2มาติดซัดลูกนี้ โดนเคลียร์ครับยังไม่ไปไหนครับบอลอยู่ที่ป็อกบาติดโรดิเกสโอ้โหแล้วมิลานจะสวนบอลินี่ไปขวาครับซูโซ มองแล้วเปิดแล้วติดฟิลโจนครับไม่ถึงบอลินี่ มาต้าให้ลินการ์ดครับนาทีสุดท้ายของทดเวลาลินการ์ดปัดปาดโอ้โหไม่ถึงโอ้ได้ซัดด้วยโอ้โหปอกบาโอ้โห โอ้เกือบจะ ชนะในเกมนี้ครับโอ้เกือบจะเป็นประตูชัยครับของพอป็อกบาโอ้บอลหลุดกรอบออกไปนิดเดียวครับโดยจากฝั่งซ้ายลินการ์ดเปิดมาครับ ป็อกบาซัดโอ้โห โอ้โห ว่าหลุดไปนิดเดียวครับ โอ้เกือบจะเป็นประตูชัยครับ ถอดมาเซียออกครับแล้วส่งแอนโดรวานิเซียลงไปครับ แบบนี้น่าจะโดนจุดโทษนั่นล่ะครับ ปีที่แล้วก็เสมอสกอร์นี้ครับ 1-1 สุดท้ายเป็นแมนยูไนเต็ด ที่โดนจุดโทษชนะนะครับมาดูกันครับคู่นี้จะเป็นอย่างไร มาดูการดวลจุดโทษครับ แมนฯ ยูไนเต็ดได้ยิงก่อนคนแรกครับเป็นมาคัส แรชฟอร์ดครับ ดวลกับ ดอนนารุมม่า ครับมาคัส แรชฟอร์ดดวลกับดอนนารุมม่า หลอกไปคนละทาง ครับ ขึ้นนำ 1-0 ครับ คนแรกของเอซี มิลาน ฮานาโกดวลกับ DKR คนละทางเหมือนกันไปเสมอได้ครับ 1-1 คนที่ 2 ของแมนยูไนเต็ดครับ วาเลนเซียซัดโอ้โหโดมารุมา ไม่ขยับครับ 2-1 คนที่ 2 ของมิลาน โซโซซัดโอ้โห DKR ก็ไม่ขยับครับโอ้โซโซซัดเสียบสามเหลี่ยมเลยครับ คนที่ 3 ของแมนยูไนเต็ดครับ เจสซี่ ลินการ์ดโอ้โหคนละทางครับ 3-2 มาดูคนที่ 3 ครับของมิลาน บอรินี่ครับ บอรินี่ซัดโอ้โหก็ยังได้ครับโอ้โหเฉียบขาด มาดูคนที่ 4 ครับ ของแมนยูไนเต็ดขวนมาต้าโอ้โหนิ่มๆครับ ไปคนละทางเหมือนกัน เข้า4คนครับแมนยูไนเต็ดมาดูคนที่ 4 ครับของมิลาน เดเวนตูล่าโอ้โห โอ้โหเฉียบขาดครับโอ้โห4คนของทั้ง2ทีมมาดูคนที่ 5 ครับ แมนยูไนเต็ดพอป็อกบาซัดอ้าวโอ้โหหลุดกรอบ โอ้โห อาจแพ้ได้เลยนะครับ มาดูคนสุดท้ายของมิลานถ้าเข้าก็ชนะในเกมนี้เลยครับ โอ้โหพอป็อกบา ไปคนละทางแต่ยิงออกครับมาดูคนที่ 5 ของเอซีมิลานครับ บิ๊กเลียดวลกับเดคาบิ๊กเลียซัดโอ้โห โอ้โห5คนของมิลาน 100% ครับโอ้โห เป็นนั้นว่าเอซีมิลานครับเอาชนะแมนยูไนเต็ดในการดวลจุดโทษ5-4ครับ90 นาทีเสมอกัน 1-1 ครับ โอ้โห ถือว่าเป็นเกมที่สนุกทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ คู่นี้แข่งจริงคืนวันเสาร์ที่ 3 สิงหาคมครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ถ่ายทอดสดทาง PPTV HD ช่อง 36 นะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับ ในการรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ